Smartphone แบรนด์จีนในปีที่แล้วปรากฏว่าทำสถิติตกต่ำย่ำแย่ที่สุดในรอบ สิบ ปีผ่านมาครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาลพบุรี ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
Smartphone แบรนด์จีนในปีที่แล้วปรากฏว่าทำสถิติตกต่ำย่ำแย่ที่สุดในรอบ สิบ ปีผ่านมาครับ ท่านผู้ชมครับ เหลือเชื่อฮะ นะเกือบสองทศวรรษเต็มๆที่ Smartphone แบรนด์สัญชาติจีนนี่นะครับไม่เคยเจออะไรที่เลวร้ายอย่างนี้ที่เกิดขึ้นในปีเสือหรือปีขาล สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ไอ ดี ซี ไอ ดี ซี นี่นะครับเป็นสำนักวิจัยนะครับแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของวงการโทรคมนาคม gadget ตลอดจนเกี่ยวกับเรื่องของอีคอมเมิร์ซอยู่เหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของรายงานวิจัยในการออกมานะครับและทุกๆปีเนี่ย ไอ ดี ซี เนี่ยจะเป็นแหล่งข้อมูลที่พูดได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า Smartphone แต่ละค่ายขายดิบขายดีแค่ไหนขายแย่แค่ไหนนะครับและมีแรงส่งใครเป็นเจ้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองและแยกออกมาเป็นแบรนด์ระดับโลกและแบรนด์ของจีนอีกต่างหากนะครับ ปรากฏว่า สองพันยี่สิบสอง นะครับยอดของการส่งมอบ Smartphone แบรนด์สัญชาติจีนต้องย้ำอย่างนี้นะฮะแบรนด์สัญชาติจีนไม่ได้หมายความว่า Smartphone ผลิตในที่ไหนนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยอด Smartphone ของแบรนด์จีนแผ่นดินใหญ่ ตกต่ำลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความหมายก็คือว่าคุณขายไม่ดีแล้วแล้วคุณก็ส่งมอบโทรศัพท์หรือ Smartphone เนี่ยได้น้อยลงแย่มากๆเลยนะครับปรากฏว่ายอดขายที่ตกต่ำลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์สัญชาติจีน Smartphone ในปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในรอบ สิบเก้า ปีหรือนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา โทรศัพท์เมืองจีนไม่เคยขายแย่ตกต่ำอย่างนี้ในรอบ สิบเก้า ปีครับยังไม่พอ การส่งมอบของโทรศัพท์สัญชาติจีนไปทั่วโลกไม่เคยต่ำกว่า สามร้อย ล้านเครื่องใน สิบเก้า ปีผ่านมา เหลือเชื่อไหมฮะเรามาดูกันนะครับปรากฏว่าในปีที่แล้วเนี่ยยอดการส่ง Smartphone แบรนด์สัญชาติจีนเนี่ยทำได้แค่ สองร้อยแปดสิบหก ล้านเครื่อง หายไป สี่สิบสาม ล้านเครื่องเมื่อปีเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าจีนไม่เคยขายมือถือ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo นะฮะ เอ่อ Xiaomi Huawei เนี่ยนะขายทั่วโลกรวมกันเนี่ยนะครับไม่เคยต่ำกว่า สามร้อย ล้านเครื่องในแต่ละปีนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับจึงกลายเป็นสัญญาณที่ย่ำแย่มากๆเลยนะครับในวงการของมือถือหรือว่า Smartphone ของผู้ผลิตชื่อดังของค่ายจีนแผ่นดินใหญ่นะครับถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูสาเหตุกันเรามาดูแบรนด์กันก่อนนะครับแบรนด์ของ Smartphone สัญชาติจีนที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับคือ Vivo ใช้กันอยู่ป่ะ <laughs> Vivo นะครับ วี ไอ วี โอ เนี่ยนะฮะ Vivo เนี่ยมีส่วนแบ่งตลาด สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดว่าขายแย่ๆนะปีที่แล้วก็เป็นอันดับหนึ่ง สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปรากฏว่าแบรนด์มือถือ Smartphone Vivo ของจีนเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยนะครับยอดส่งมอบเนี่ยนะฮะตกไปถึง ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือหัวเว่ยนะฮะหัวเว่ยนี่นะครับกับปรากฏว่าสวนตลาดเนี่ยคือมียอดส่งมอบเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ปรากฏว่าโดยรวมแล้วก็ยังตกอยู่ดีนะครับอันดับสามนะครับปรากฏว่าไม่ใช่แบรนด์สัญชาติจีนครับแต่เป็น iPhone มียอดส่งมอบลดลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ไปเสมอกับอันดับที่สี่ก็คือแบรนด์ Oppo ของจีนนะฮะนี่คือเป็นภาวะของ Smartphone แบรนด์สัญชาติจีนที่ตกต่ำย่ำแย่ที่สุดในรอบ สิบเก้า ปีนะครับถามว่าสาเหตุมาจากอะไร แน่นอนครับกำลังซื้อหาย กำลังหนี้บาน เศรษฐกิจจีนตกต่ำและเศรษฐกิจจีนในปีที่แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าขยายตัวเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ คือย่ำแย่ที่สุดในรอบประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีตั้งแต่จีนเปิดประเทศหรือก่อนจีนจะเปิดประเทศซะด้วยซ้ำไปนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนต่อมาก็คือนโยบายของการไม่อยู่ร่วมโควิด สิบเก้า ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะเพราะการไม่อยู่ร่วมโควิด สิบเก้า ที่ใช้มาตั้งแต่เกิด โควิด สิบเก้า ถึง สอง ปีกว่าในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ โรงงานมีปัญหาเปิดเปิดปิดปิดต้นทุนกำลังสูงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี่นะครับก็ปรากฏว่าการใช้งานโทรศัพท์มือถือในช่วงที่บอกว่าคนต้องอยู่บ้านต้องทำงานที่บ้านออกไปไหนมาไหนไม่ได้นี่นะครับสำหรับในจีนแผ่นดินใหญ่ดูจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะทราบอะไรทราบไหมฮะเพราะว่าโดยมุมมองและทัศนคติของกลุ่มคนประชาชนชาวจีนที่ถูกล็อกอยู่ในบ้านเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาพยายามประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปอีกต่างหากครับประกอบกับวิกฤตหนี้อสังหาริมทรัพย์ในจีนแผ่นดินใหญ่ที่เกิดการลงทุนตกต่ำการเปิดตัวโครงการใหม่เมื่อเทียบกับพื้นที่ในการขายการ ขาย โครงการที่มีอยู่แล้วในตลาดมือสองเมื่อเทียบกับพื้นที่ในการขายในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นทำสถิติย่ำแย่ที่สุดในรอบตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ในจีนแผ่นดินใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ากำลังซื้อในประเทศของจีนก็ไม่ไหวล่อแรกกำลังซื้อของต่างประเทศส่งออกไปตอนนี้ก็ไม่ไหวเพราะว่าในในปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดภาวะอะไรครับดอกเบี้ยขึ้นแรงและเร็วเงินเฟ้อสูงสุดในรอบสี่ทศวรรษกำลังซื้อทั่วโลกอ่อนแอหมดเลยตลาดการส่งออกเองก็มีปัญหาไปหมดนะฮะดังนั้นแบรนด์ Smartphone สัญชาติจีนเองก็ถือว่าปี สองพันยี่สิบสอง พูดได้ชัดเจนเป็นปีชงจริงๆครับ ขายมา สิบเก้า ปีส่งได้แต่ละปีไม่เคยต่ำกว่า สามร้อย ล้านเครื่องมีมีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับได้แค่ สองร้อยแปดสิบหก ล้านเครื่องกลายเป็นสถิติที่วงการโทรคมนาคมหรือว่า Smartphone ของจีนนั้นต้องจดจำไปอีกยาวนานเลยนะฮะนั่นก็ถือว่าเป็นตัวที่บอกแล้วครับว่าเวลาเราดูเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะตัวชี้วัดมีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Smartphone นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ